สวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วเนาะครับเนาะกับคนมัญจาครับผมอืมนี่ผมมาเปิดคลิปอยู่ แม่น้ำเจ้าพระยาด้วยครับเด้อผมสิมารีวิว มาหาปูหาปลาให้ FC เบิ่งครับผม ผมมาตกปลาครับมาตกเบ็ดแหละครับขันอยู่บ้านเฮาครับผมมื้อนี้วันอาทิตย์ครับผมผมก็เลย เออมารีวิวอยู่ในกรุงเทพการหาอยู่หากินมองนี้ เออเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยครับเด้อเออมา ถกเบ็ดครับผมเออขันอยู่บ้านเฮาเอื้อนถกเบ็ดครับอืม เอาเบ็ดฝรั่งมาถกครับเพิ่นเอิ้นเบ็ดฝรั่งเนาะครับเนาะแต่ว่าอย่าลืมเด้อครับเด้อซอยคนมัญจานะครับผมซอยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยครับพอสิบ่พลาดคลิปดีๆของคนมัญจาครับผมดูนี่ผม นี่ครับได้แล้วครับผม FC ครับผม นี่เด้อครับเด้อเดี๋ยวครับเดี๋ยวผม นี่ครับหมานแล้วครับเป็นปลาดุกครับผม นี่ครับ FC เห็นบ่ครับสดๆเลยครับผม ปลาดุกปลาดุก คุณ เห็นบ่ครับ อ่า ขันได้ออกมาหาอยู่หากินเป็นสี่ละครับ หมานตัวครับมากับน้องผมครับผม นี่ครับ ได้สดๆให้ FC เบิ่งสิมันกุ้มใจเด้อครับผม ครับ ไปนอนอยู่บ้านซื้อวันอาทิตย์บ่ได้อีหยังเด้อครับมีแต่เสียกับเสียครับอยู่กรุงเทพครับผม นี่ครับออกมา สี่ขั้นเด้อครับ บ้านเฮาเอื้อนเบ็ดฝรั่งเนาะ สี่ขั้นครับผม อืม นี่ครับสิเป็นอย่างสี่ครับผม นี่ครับใส่ทั้งนี้อีกสองครับผม โทษนะครับตาสิไล่เนี่ยจักหน่อย ครับผม นี่ นี่ครับ นี่ครับผม นี่นี่นี่เบ็ดฝรั่งสี่ครับผม นี่ นี่ครับ ฟังทั้งนั้นกับเป็นตลาดปากคว้างด้วยครับหรือปากคว้างตลาดครับผม อ่า นี่แหละครับผม นี่ นั่นก็ สะพานพุทธ FC เห็นบ่ครับผมนั่นสะพานพุทธครับผมนี่ สะพานพุทธครับผม อืม นะครับ ครับผม สะพานพุทธครับ อืม นี่ครับคนนอนอยู่บ้านก็มีแต่ไล่เสียนอนอยู่ในห้องนะครับ นอนอยู่ในห้องมีแต่ไล่เสียครับมาหาอยู่หากินยังสี่ยังว่า เออได้เสพคากับเขา เทพคาอยู่คากินครับผมในกรุงเทพครับมองปากกัดตีนตีนถีบเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผม ยิ่งดูนี่ยิ่งมีโรคร้ายของมาในประเทศไทยแห้งครับครับผมนี่แหละครับก็เลยพา มาหาอยู่หากินครับกับน้องน้องผมก็หากินหมานอีหลีรอครับผมเพิ่นผู้เนี่ย หากินสุดยอดเลยครับผม แก้วไปให้เบิ้งนี่ตัวใหญ่แหละครับปลาดุกอ่ะ หรือปลาคอยังสิครับแค่หากินเก่งครับผม ดี เอฟ ซี เจ้าแน่เนี่ย
ครับผม
อ่านี่ครับนายพรานพุ่นมาแล้วครับผม
มาแล้วมาแล้วมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ อ
เดี๋ยวมือนี้มันมันครับมือนี้มันมัน
มัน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 
มันมัน สุดยอดครับ
กันถามหาสองอาทิตย์สามอาทิตย์อ่ะเขา ละ หวังเห็ดดอก ติดอีกเลย โอ้ นี่ครับ มานแล้วมานแล้ว เห็นบ่ครับผม เห็นบ่ครับ เอฟ ซี ครับนี่ติดสดๆร้อนๆเลยครับนี่
เออ เอฟ ซี เลย
นี่ครับ นี่แหละครับใจเย็นสิเป็นจังซี่แหละครับผมเห็นบ่ครับ โอ้ นะครับมาแล้วมาแล้วครับผม ครับ
ลาบแล้วลาบแล้วได้ลาบแล้ว
ครับผมคลิปนี้ต้องขยายนะครับนี่ เอฟ ซี ครับ
ลาบแล้วลาบแล้ว
ได้แล้วคุ้มแล้วคุ้มแล้ว นี่แหละครับ
ตั้งแต่สามโมงเช้าหอดบ่ายสี่กำลังได้
นี่ครับโอ้ตัวใหญ่เลยครับผมขันอยู่บ้านเฮานี่อยู่บ้านเฮาตัวทำนี่ผูกเอาขวนแหละครับผม
เครื่องโลเนาะ เงียงขังนึงหักเราแสดงว่าเขาเคยหักเงียงอยู่ มันบ่มันมันตายจะเดือดตายไหมแล้ว
นี่ครับผม เอามาใส่เอามาใส่ ครับตัวหนึ่ง นี่
แต่เป็นสามโมงเช้าหอดบ่ายสี่โมงกำลังได้ครับโอ้ยเหลือต้นเนาะ
ได้เป็นสองตัวแล้วครับผม
เหลือต้นนี้วะเหลือต้นนี้เหลือต้นพวกมาหาเหลือต้น
นี่ครับ ครับไม่เบิดได้ครับมื้อนี้ไม่เบิดได้ครับ เอฟ ซี ครับ เออเกาตะคนล่ะครับผม นี่จบครับมันค่าดีใจได้ปลาตัวใหญ่ครับผม นี่ครับ นี่ เป็นแมงยัง FC คอมเมนต์บอกผมในนะครับเด้ออยู่บ้านห้องครับผม แต่ว่าอยู่บ้านผมเอิ้นแมงสดิงครับนี่ คือกิโลนี่ครับผม นี่ครับที่ให้เบื้องโตสดๆมันครับถุงนี่ห้าสิบบาทครับน้องซื้อมือเศร้านี่ครับผม
หาที่บ้านได้ตัว ยี่สิบตัวหาที่บ้าน
บ่ นี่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  นี่ครับ FC เห็นบ่ครับนี่ครับผม นี่ครับผม นี่ ปลาดุกมากินครับผม นี่นี่อันที่เป็นตัวสี่ครับผม FC ครับ นี่ ห้าสิบบาทห้าสิบบาท หาลังหม่องเพิ่นก็นับโตขายนะครับเด้อ พูนอยู่ไกลๆเพิ่นกับป้อมทหารเรือเด้อครับเด้อเห็นบ่ครับผม FC ครับผม ครับ ครับป้อมทหารเรือเด้อครับเด้อ ครับผม นี่ ครับ ผม ถ่ายบรรยากาศ เอ่อครึ้มฟ้าครึ้ม ขึ้นครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผมอยู่ใน เอ่อ อยู่แม่น้ำเจ้าพระยาครับผม นี่ครับ แดดบ่ออกได้ครับคือฝนที่ตกนี่ครับผมนี่ครับผมที่ค่อยๆดึงภาพให้ FC เบิ่งครับผม นี่ มันครึ้มครับผมครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผม นี่ นี่อากาศอยู่ในกรุงเทพเป็นยังสี่ครับผม อืม มื้อนี้ว่ามีแดดครับมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผมคือฝนที่ตกนี่ครับ นี่ นี่ผมถ่ายบรรยากาศอยู่ใน อยู่แม่น้ำเจ้าพระยาให้ FC เบิ่งครับผม นี่ครับ บรรยากาศ อยู่ในกรุงเทพครับผม แล้วกับบรรยากาศอยู่ อยู่แม่น้ำเจ้าพระยาครับนี่ครับผมอ่า เบิ่งเรือไปเรื่อยๆมัน มันได้บรรยากาศดีตัวครับผม นี่ครับ อืม เห็นไหมครับผม มันก็บ่คืออยู่บ้านเฮาเนาะครับเนาะเออ อยู่ในเมืองหลวงมันก็ บรรยากาศอีกอย่างหนึ่งครับอยู่บ้านเฮามันก็กว้างก็กว้างเนาะครับเนาะเฮาสิไป หาอยู่หากินหม่องใดก็ง่ายครับผมก็ง่ายคือกันครับแต่ว่าอยู่ในกรุงเทพนี่ก็ อาศัย คนทำงาน เข้ามาอีสานบ้านเฮามาทำงานในกรุงเทพก็ ก็อยู่จุด นี่ก็อาศัยนี่แหละครับผมแม่น้ำเจ้าพระยานี่แหละครับผมอยู่เขตฝั่งธนหรืออยู่เขตพระนครครับผมเเพราะว่า ปูปลาก็พอมีให้กินอยู่ครับผมแต่ว่าคนอยู่ในกรุงเทพก็บ่ค่อยหาเนาะครับเนาะเพิ่นก็ ซื้อเอาหุ่นส่วนหลายครับผมแต่ว่าอืม คันรุ่นห้องพวกผมมาแล้วจังซี่ก็เอออาศัยว่าเออมาตก เบ็ดมาตกปลา พอได้อยู่ได้กินครับผมเพราะว่าต้อง สองปีมานี่ต้อง ต้องเก็บเงินครับผมมองปากกัดตีนถีบครับผมต้องหาเงินหาทองครับผมใส่สิค่าห้อง ครับ ใส่สิค่าห้องใส่สิค่า นั่นค่านี่ค่าอยู่ค่ากินยังสี่ครับผมก็หลายอย่างครับผม นี่ผมก็มาเฮ็ดคลิปตกปลาให้ FC เบิ่งนะครับเนาะ นี่ครับมากับทีมงานนี่แหละครับผม มันก็ พ่อได้ไปอยู่ไปกินครับ พ่อได้ ได้เสพคากับเขาเฮาครับผมนี่แหละครับผม อยู่ในกรุงเทพครับผม นี่สิเป็นยังสี่ครับเลือกสินค้า นี่ครับผม มันก็ได้ อย่างอย่างแรกเขาก็ได้เบิ้งแนวเปิดหูเปิดตาครับผม อยู่ในกรุงเทพครับผม นี่แหละครับ แม่น้ำเจ้าพระยานี่ติดล่องคุณแล้วครับทะเลอ่าวไทยคุณแล้วครับผมนี่ นี่ นั่นเรือท่องเที่ยวครับผม เห็นไหมครับ ใส่สะพานพุทธมาแล้วครับ นี่แหละครับผมเลยอยากมารีวิวให้ FC เบิ่งครับผม มาทกเบ็ดน้ำครับ อยู่บ้านเฮาเอื้อนทกเบ็ดเนาะเบ็ดฝรั่งครับผม ก็มาถ่ายบรรยากาศอยู่ในกรุงเทพมาถ่ายบรรยากาศอยู่คนเบาอีสานเนาะครับเนาะผมก็ขอโทษขออภัย FC หลายๆเด้อครับผม ติดตามคนมัญจาไปเรื่อยๆก็สิ สิคิดหูดอกครับว่าเออ ผมเบาดีตลอดครับผมเว้ามวนตลอดครับภาษาอีสานนี่มันสิเป็นภาษาที่ดินใดเนาะครับเนาะ ภาษา ภาษาอีสานนี่เป็นสิเป็นภาษาแปลได้หลายอย่างครับผมอืม ครับผม ผมเว้าบ่ถือผมก็ขอโทษขออภัย FC ที่เข้ามาเบิ่งติดตามเบิ่งคนมัญจาใหม่ๆครับผม คันผู้เพิ่นติดตามโดนแล้วเพิ่นสิเข้าใจครับผม นี่ครับเรือสินค้าครับผม เห็นไหมครับ FC ครับ ใกล้กันกับสะพานพุทธเรือสินค้าก็ได้ น้ำมันลดครับผม นี่แหละครับผมเอาบรรยากาศอ่า อยู่แม่น้ำเจ้าพระยาให้ FC เบิ่งครับว่าเออ มันคือน้ำห้วยน้ำหนองบ้านเฮาบ่ครับนี่แหละครับผมผมเลยอยากมาเฮ็ด มารีวิวให้ FC เบิ่ง ครับผมอืม ครับอากาศ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนจังซี่ครับผม เห็นบ่ครับ คันประเทศเฮา บ่มีโรคมีภัยหรือคันโรคภัยบ่เข้าประเทศไทยนี่โอ้ยเรือท่องเที่ยวนี่ก็ สนุกเที่ยวคือกันครับผมทั้งเรือน้อยเรือใหญ่ล่ะครับผมมานั่งเบิ่งนี่โอ้ยสนุกเบิ่งครับผมเรือสิแล่นอยู่ตลอดครับมีแต่ ลำงามๆครับผม นี่ครับ มีแต่ลำงามๆครับผมเรือท่องเที่ยวมีแต่ลำงามๆลำใหญ่ๆครับผม นี่แหละครับ นี่เรือลากเลยครับเด้อ นี่เป็นเรือสินค้าครับผม เสือสินค้า โอ้มาได้เลย <laughs> ผ่านแต่ผ่านพุทธได้อีหลีครับผม เห็นบ่ครับเรือเรือลำนี้ลากครับผมนี่ นี่ ผ่านสะพานพุทธมาได้อีหลีครับผม โอ้แน่นอนแน่นอน น้ำล้น <coughs> โทษครับน้ำลงเด้อครับเด้อช่วงนี้ครับผม นี่ใน ในอากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนในกรุงเทพครับผม อืม นี่ครับผม นี่ครับบรรยากาศ ฝนคือจังสิตกนี่ครับที่กรุงเทพครับผม อืม อันนั้นเป็นสะพานพุทธด้วยครับ เอฟ ซี ครับผม ครับ นี่แหละครับ การหาอยู่หากินของคนอีสานบ้านเฮาสิเป็นจั่งซี้แหละครับผม นี่
รอแมวเหี้ยรอแมว
ตายตายปลาคอตาย
โอ้ได้เอาลงได้มันได้แค่ไหน
นี่ครับ บรรยากาศดีเลยครับแม่น้ำเจ้าพระยานี่ครับผมนี่แหละครับวันอาทิตย์มาหาอยู่หากินยังสี่แหละครับเห็นบ่ครับปลาขึ้นหลายครับผม เพราะว่า เพิ่น คนกรุงเทพแท้ๆบ่บ่หาอยู่หากินนะครับผมเพิ่นสิใส่แต่เงินซื้อเอาครับผมอืม นี่แหละครับอืมคนอีสานมา มาหาอยู่หากิน ก็เลยได้หลายเห็นบ่ครับปลามันขึ้นแล้วครับผมเห็นบ่ครับผมนั่นๆผมซุ่มให้ เอฟ ซี เบิ่งครับผม เห็นบ่ครับ มันจะขึ้นเป็นฝูงสั่นแหละครับขันน้ำขันน้ำลงครับผมเห็นบ่ครับนู้นขาวๆปลาเด้อครับเด้อนั่น นั่นครับผมนี่นี่ผมซุ่มให้เบิ่งครับเห็นบ่ครับ ปลาเด้อครับขันน้ำลดจังซี่ครับน้ำนี่คอยลดลงลดลงเรื่อยๆแล้วครับผม เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ ปลาเด้อครับนะ อ่า นั่นครับมันที่ขึ้นเป็นฝูงสิล่ะครับเวลาน้ำมันลดครับผม เห็นบ่ครับ กล้องนี่ชัดดีบ่ครับผมเออ นี่แหละครับเห็นบ่ครับปลาเด้ครับมันขึ้นอย่างนั้นครับผมเพราะว่าน้ำมันสิลงครับผม น้ำมันลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ นี่ครับผม นี่แหละครับ น้ำลงปลาสิขึ้นอย่างสี่ครับผม สิขึ้นเป็นฝูงเป็นหมู่เนาะครับเนาะอยู่บ้านเขาเอิ่นพูนเป็นอันนี้ไปเบิดแล้วครับพวก นี่แหละครับผมก็ เลยมาอยากเฮ็ดให้ FC เบิ่งครับว่าการหาอยู่หากินอยู่ในกรุงเทพ เป็นอย่างสี่ครับผม เพราะเพราะความ ดิ้นรนของคนอีสานเฮาครับผม นี่ครับ ครับผม จังใดก็เป็นกำลังใจให้คนมัญจาในเด้อครับเด้อซอยคนมัญจานะครับ ซอยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยครับพอสิบ่พลาดคลิปดีๆของคนมัญจาครับผม นี่แหละครับเห็นบ่ครับ เป็นฝูงขึ้นนะครับผมเป็นหมู่อยู่บ้านเฮาเอิ้นเป็นหมู่ขึ้นเนาะครับผม นี่แหละครับ นี่ สิเป็นสายเลยเด้อครับผมขันได้ขึ้นเห็นบ่ครับผม ขันน้ำลดสิเป็นสายอาดลาดจังสี่เลยแหละครับผม นี่นี่ นี่ นี่ครับ เห็นบ่ครับผมโอ้น ครับ นี่แหละครับ ปลาเด้ครับนั่น ขาวๆนั่นปลาเบิดครับนะ ขันน้ำลดสิเป็นจังสี่ครับผม ขันน้ำลดสิเป็นจังสี่ครับ กลุ่ม นี่ครับผม ครับ ครับผม แมนเบิดครับขันน้ำลด นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาเด้อครับเด้อ ผมมา เฮ็ดคลิปให้ FC เบิ่งครับ ทั้งนั้นมันเป็น ฝั่งตลาดปากคลองนะครับท่าน้ำตลาดปากคลองครับ นั่นครับผม นะ ขึ้นไปหันกับตลาด ปากคลองตลาดเลยครับนั่น ตลาดดอกไม้แหละครับผม นั่นแหละครับ นี่ครับบรรยากาศใน ในแม่น้ำเจ้าพระยาครับผม นี่ ถ่ายบรรยากาศให้ FC เบิ่งเด้อครับเด้อ นี่ บรรยากาศบรรยากาศ อากาศอากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เลย น้ำลงน้ำลง อยู่กับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับมื้อนี้ครับ อยู่แม่น้ำเจ้าพระยา อีกแล้วครับผม FC ครับนี่ นี่ครับผม กำลังงามครับโตกำลังงามครับนี่ครับ หมานครับหมานครับมือนี้ครับครับหมาน <laughs> นี่ครับได้แล้วครับผม โอ้ตัวใหญ่เติบ ปลาสวายเตะปะ นี่ครับ โอ้
ฟังเขาว่า
นี่ครับ
นี่เพิ่นขึ้นกึบเลยที่เนาะ
เออเพิ่นเห็น
อยู่แท้กันแบบ กินแบบอยู่ ปลา สากได้น้ำเขาเนาะ
<laughs> นี่แหละครับได้แล้วครับผม
แมนอยู่หกแมน ครับครับจะได้หมก
ครับผมฝนตกแล้วเด้อครับฝนตกแล้วครับผม นี่ครับ มาแล้วฝนตกแล้วครับลงเม็ดแล้วครับผม นี่เห็นไหมครับอยู่หน้ากล้องครับผม ตกแล้วครับฝนตกแล้ว นี่หาหมุงลบกันครับผม มาแล้วฝนฝนมืดฟ้ามัวดินมาแล้วครับฝนตกแล้วครับแต่ว่าบ่ทันได้เม็ดเม็ดใหญ่ครับผม สวัสดีครับ FC ครับคลิปนี้ผมขอปิดคลิปอยู่กลางสายฝน กับอยู่แม่น้ำเจ้าพระยาด้วยครับเด้อเออ นี่แหละครับผมเออบรรยากาศครับผมบรรยากาศฝนตก กะตก มาวังหันกะ เตียงแห้งอยู่ครับผมแต่ว่าแบบนี้มันจางแล้วครับแต่ว่าพอปล่อยๆลงมาเนี่ยครับผม เออผมก็เลยมาปิดคลิป กลาง สายฝน อันที่เย็นอยู่ในกรุงเทพครับผม เอ่ออย่าลืมติดตามคนมัญจาเนี่ยด้วยครับเด้อ FC ทุกๆคนครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้คนมัญจาครับผมให้มีเฮ็ด ให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิป ไปต่อๆไปครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ FC ครับเออ กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยครับผมสิบ่พลาดคลิปดีๆของคนมัญจาครับผมผมสิมีคลิปให้ FC เบิ่งเรื่อยๆเรื่อยๆครับผมนี่แหละครับผมมาปิดคลิปอยู่นี่แหละครับอยู่ กลางแม่น้ำเจ้าพระยาเด้อครับเด้อ FC ครับผมกลางฝนฝนปล่อยๆครับผมฝนตกแห้งแล้วครับวันนี้ปล่อยๆครับไปแล้วครับเสียงฟ้าก็ฮ้องครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อที่เข้ามาติดตามคนมัญจาครับผมไปแล้วเด้อครับเด้อ พ้อกันคลิปต่อไปครับผม